ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປາບູ. ເຮົາໃສ່ກໍຊິມີໝາກເຂືອຫວ້າຕົ້ມ ໝາກເຂືອຫວ້າຕົ້ມ ແລ້ວກໍຮຳປະສົມເຂົ້າກັນ ແລ້ວກໍໄຂ່ມົດແດງ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະຄົນຫາກິນພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາຕຶກເບັດຊຸມເນາະ ຢູ່ທີ່ບ້ານໄຊລະບຳ ເມືອງຊະນະສົມບູນ ແຂວງຈຳປາສັກ. ນີ້ກໍຊິເປັນແມ່ນ້ຳຫ້ວຍຂອງທ້າວເນາະ ມາກັບອ້າຍເຈັກ ມາຕົກທີ່ພື້ນທີ່ນີ້ ມື້ວານນີ້ເຮົາມາກັບອ້າຍສາງເນາະ ມື້ນີ້ມາກັບອ້າຍເຈັກ ໂດຍຄັນໄມ້ໄຜ່. ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂຕທີສອງ ໂຕໃຫຍ່ ປາຈາດ ປາຈາດໃຫຍ່. ໄປກ່ອນ ນີ້ໂຕທີສອງ. ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ປາຈາດອີກແລ້ວ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍ. ປາປາກນາ.
หลังจากตึกเบ็ดแล้วก็ได้ปลาอยู่ซ้ำนี่นะพี่น้อง ได้ ปลา 4-5 โต เหยื่อหมดแรงของเฮาเบิดก่อนเนาะหลังจากทั้งที่ตึกเบ็ดได้ปลาบ่ค่อยมีเนาะก็เลย ว่า สิมาลองมุดลองเบิ่งอุปกรณ์เนาะสิมีลูกหนา มาลองมุดเบิ่งมากับ ไอ้เจ๊กคือเก่า ตึกเบ็ดสูมปลามันก็เข้าหลายอยู่เด้ล่ะมันแต่ว่าน้ำมันใส มันก็บ่ค่อยกินเบ็ด ก็เลยว่ากันว่าลองมามุดน้ำเบิ่ง เรียบร้อยแล้วเด้อ เอาดิมาดิ เรียบร้อยแล้วพี่น้องปลาบู เป็นปลาร่วมปลาที่ไหลก็สิเป็นปลา ลังน้ำ ปลาขโมบ แล้วก็ปลาบู แล้วก็ปลาจาดมี3ประเภท สำหรับคลิปนี้กะคนหากินขอลาไปก่อน ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อ สำบายดี